หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เรื่องนี้แปลกมากแล้วผมอยากฟังมากเป็นยังไงนะฮะชื่อเรื่องว่ากูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าตัด จะตัดอะไรพี่แพทเดี๋ยวเราลองเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังพี่แพท
ครับ ครับผมเอ่อก่อนอื่นก็ Happy Birthday นะครับคุณเป้ทักไปแล้วในเฟซแล้วก็ยังไงก็ขอให้รายการคุณเป้แบบโตวันโตคืนนะครับ
ครับ ครับขอบมากครับ สาธุ
แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับให้มีเงินเยอะๆอย่างคุณเป้ว่าล่ะถ้ามีเงินเยอะมันจบปัญหาทุกอย่างในชีวิต
ครับ อืม ใช่ <laughs> เดี๋ยวอะไรมันก็ตามมาเองฮะ
ใช่ครับใช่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 มันไม่เครียดด้วย
โอเค ครับ ครับ
โอเคเอ่อผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็คือตอนที่ตอนที่ผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรผมก็จริงๆผมเคยคิดว่าจะกลับไปอยู่แค่สองปีแต่ผมยาวไปเลยนะสิบห้าปีเต็มที่อยู่ที่นั่นแล้วมันก็ได้ทำอะไรเยอะแยะไปรู้จักคนเยอะไปรู้จักเอ่อข้าราชการบำนาญท่านหนึ่งโดยบังเอิญพอดีคุณแม่ผมเนี่ยแกไปวัดทุกวันและที่บ้านผมมาเฮินเราปลูกต้นไม้ขายนะฮะตั้งแต่ไม้สวนไม้ดอกไม้สำหรับแบบว่าปลูกบ้านได้เราก็ปลูกเพราะเนื้อที่มันมันเยอะพอที่จะทำแล้วก็พอดีแกตามแม่คุณแม่ผมมาก็เลยมารู้จักกับผมแกมาซื้อต้นไม้แกบอกว่าถ้าเกิดคือแกเป็นคนภาคกลางมารับราชการที่นี่แล้วแต่
อืม ครับ อืม
early retire แล้วแต่แกก็ซื้อบ้านอยู่ห่างจากหมู่บ้านผมไปประมาณสักสองสามหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
แกบอกถ้ามีงานอะไรไปช่วยแกหน่อยได้ไหมเพราะแกบอกว่าแกเนี่ยไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานคือฟังได้แต่พูดไม่ค่อยได้หรือบางคำแกก็ไม่ค่อยเข้าใจบอกช่วยไปไปหน่อยถ้าเกิดเวลาแกแกมีงานอะไรอย่างนี้ผมบอกก็ได้ก็มีหลายงานที่แกเรียกผมไปช่วยบางทีก็สองสามวันสามสี่วันบางทีแกได้งานเหมือนบูรณะถนนทำนู่นทำนี่คือประมาณว่าผมไปเป็นกรรมกรได้เลยฮะ
อืม อืมครับ
แต่ครั้งนี้มันมีงานอยู่งานหนึ่งคือมันมีหมู่บ้านแบบไกลไกลมากเลยเอาเป็นว่าเกือบเกือบขอบชายแดนนะนะ
อืม
เออมันมีอยู่สามสี่หมู่บ้านซึ่งแบบว่าถ้าเขาตัดถนนจากหมู่บ้านสามสี่หมู่บ้านเนี่ยเขาจะย่นระยะทางการเดินทางได้แบบเรียกว่าเป็นสิบกิโลเลยอะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าจะขอเรื่องนี้ไว้นานมากเลยเขาก็เลยบอกช่วยตัดให้หน่อยแต่วิแต่ตัดเนี่ยมันเป็นที่ของเขาแต่ละหมู่บ้านประมาณสองสามหมู่บ้านเนี่ยจะต้องให้ที่ตรงนั้นมาซึ่งทางนี้จะเข้าไปตัดถนนให้ให้ได้
อืม ครับ
แล้วมันมีต้นไม้เยอะ
อืม
คือท่านเนี้ยก็ก็ได้มาเหมือนกับได้สัมปทานมาเพราะว่าเขาก็เคยทำงานในนั้นก็เหมือนกับว่าเออให้กันให้กันไปผมก็เลยไปช่วยแกบอกไปช่วยแกหน่อยได้ไหมผมบอกผมช่วยได้ไม่กี่วันนะผมก็มีงานอย่างอื่นทำเพราะว่ามันไกลไงฮะคุณเป้มันไม่ได้ไปแล้วกลับได้กลับเช้าเย็นกลับอ่ะ
อืม ครับ
คือต้องไปค้างที่นู่นเนี่ยผมเลยบอกผมช่วยได้ไม่ไม่เกินเต็มที่คือห้าวัน
อืม
เขาบอกงั้นก็ได้ห้าวันก็ได้แต่ช่วยไปไปไปช่วงที่แบบว่า เหมือนกับว่าไป mark ต้นไม้เอาต้นไม้ลง
อา ๆ
ประมาณนั้นนะฮะเป็นเป็นการ mark ต้นไม้แต่ต้นไม้นี่ไม่ใช่เป็นของหลวงนะฮะมันเป็นของชาวบ้านเขานั่นแหละ
อืม ครับ
แต่มันต้องมันมันมันต้องไป mark ว่า เหมือนกับเราเห็นเหมือนที่เขา survey ตัวยิงกล้องไหมฮะมันจะมียิงไปว่าเอาแค่นี้นะแค่นี้นะแค่นี้นะอย่างเงี้ยซึ่งก็
อืม
ปกติเวลาท่านใช้คนเนี่ยท่านจะมีแบบว่ามือมือตัวตัวเก่งๆอยู่สองคนที่ว่าเป็นเป็นเป็นเหมือนช่างโดยตรงทั้งตัดไม้ทั้งทำงานก่อสร้างทำอะไรทำได้หมดอ่ะ
ครับ
อ่าแต่วันนั้นที่ผมผมมาล่วงหน้ากันไปก่อน ให้ผมไปเจอที่บ้านแล้วแกก็เอาเด็กเล็กๆประมาณสัก อายุสิบสามสิบสี่เหมือนไปเป็นแบบว่าคอยทำนู่นช่วยนั่นนิดหน่อยหยิบของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปด้วยสามสี่คน แล้วแกบอกผมไปพักที่นั่นนะไอ้ตอนแรกผมก็คำว่าไปพักที่นั่นอ่ะคือ ไปหาแบบนอนวัดไหมหรืออะไรเงี้ยเปล่าว่าแกเอาเต็นท์ไปด้วยเลยอ่ะ
อุ๊ย ครับ เออ ครบชุดเลยเออ
<laughs> ผมบอกผมบอกต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกว่า
อืม
อยากได้บรรยากาศเปล่าๆว่ะ
ครับ
เออเออเออคือผมบอกบอกผมบอกป่าไงก็ได้แต่ขอมีที่อาบน้ำนะ
อืม
ถ้ามีที่อาบน้ำมาไปนะแบบบอกบอกว่าไปนอนจริง ไปนอนสามสี่วันแล้วไม่ได้อาบน้ำไม่เอานะผม
ครับ
แกบอกเออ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  พอเราไปถึงที่นู่นเนี่ยวันแรก มันก็เริ่มมีการวากว่า ตำแหน่งประมาณนี้นะตัดต้นนี้ออกแต่บางต้นเนี่ยเอ่อเจ้าของที่เขาขอก็มีเขาบอกเขาขอได้ไหม
อืม
เราก็ให้เขาไปบางต้นเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อทางแกได้แกก็จะได้มา วันแรกไปไม่มีปัญหาคือแรกนอนก็ไม่มีปัญหาอาบน้ำก็คือเราก็เดินไปที่เอ่อวัดไปอาบน้ำแล้วค่อยเดินกลับมาแต่มันพอมันเข้าไปลึกๆเนี่ย มันเริ่มลึกมากเนี่ย เพื่อจะออกมามันมันใช้เวลานานนะฮะคุณเป้
อืม
จน วันที่สองอ่ะ ผมมันยิงเรายิงไปแล้วว่าเราเราต้องการประมาณนี้นะผมไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งคือผมว่าเป็นคนรักต้นไม้
ครับ
แล้วผมเห็นต้นมันใหญ่มากแล้วมันไม่ได้อยู่ไม่ได้ขวางถนนอะไรมันเหมือนกับว่ามันอยู่เหมือนริมขอบของถนนแบบเกินมานิดนึงอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าต้นนี้ผมไม่ตัดนะ
อืม
เพราะมันใหญ่มาก แล้วผมดูไม่ออกว่าด้วยต้นอะไรปกติผมดูต้นไม้ออกเพราะที่บ้านผมจะปลูกสัก ปลูกพวกประดู่แดงประดู่ขาวตะแบกอะไรพวกนี้บ้านผมปลูกพอจะดูออกแต่ต้นนี้ผมดูไม่ออก
อืม
แกบอกว่าตัด ผมบอกมึงไม่ตัดแล้วกัน ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยลองดูนะผมคุณเป้สูงเท่าไหร่ครับรบกวนนิดนึง
เอ่อ ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบห้า หกสิบเจ็ด
อ่าประมาณพอๆผม
อะไรประมาณเนี้ยอืม
ก็ก็ก็อย่างเงี้ยประมาณนะไล่เลี่ยผมประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็คือสูงใกล้ไล่เลี่ยกันคือว่าโอบต้นไม้แล้วเนี่ยมันห่างอีกประมาณหนึ่งข้อศอกอะฮะคิดว่าต้นมันใหญ่ขนาดไหนอะ
โอ้โฮ ใหญ่
ผมไปโอบให้แกดู แกบอกตัดผมบอกว่าต้นนี้ไม่ตัดขอเถอะมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นมาบนอะไรเลยมันเกยขึ้นมานิดเดียวเองตรงที่เป็นริมทางเดินเท่านั้นเองผมบอกทีต้นอื่นเขาขวางถนน แกอาจอยากอยากได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมก็เลยเดินไปโอบต้นไม้ให้แกดูมันมันจะค่ำแล้วนะฮะมันเกือบจะหมดหมดวันนั้นละ
อืม
คุณเป้เชื่อไหมว่ามันมีเสียงเสียงหนึ่งก้องออกมาไม่ได้ใส่หูนะฮะแต่ก้องอยู่ที่หน้าอกตอนที่เรามาอกเนี่ยทาบกับต้นไม้
อุ๊ย ต้นไม้อะนะ
มึงอย่ายุ่ง
อุ๊ย
ผมเด้งดึงออกจากต้นแล้วผมก็ยืนมองตกลงมันต้นอะไรวะเนี่ยผมก็แหงนโอ้โหต้นแบบ ต้นใหญ่มากเลยผมเลยบอกว่าต้นนี้ไม่ตัดนะต้นนี้ไม่ตัดผมบอกต้นนี้ไม่ตัด
ครับ อุ๊ย
แต่แกไงบอกแกจะเอาให้ได้แกบอกถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทมมันมาลงถ้ามึงไม่
เออ อืม
mark เดี๋ยวให้มันมา mark คือแกเป็นคนพูดอย่างนี้นะพูดกับผมถ้ามันมีคำว่ากูกูมึงมึงเนี่ยแกเป็นคนพูดแบบนี้จริงๆ ผมบอกผมไม่ mark
อืม
เพราะอีกคนนึงอีกวันหนึ่งที่ว่าลูกน้องแกเดี๋ยวจะต้องตามมาตามมาเริ่มเริ่มไล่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 ล้มต้นไม้แล้วนะฮะ
ครับ
คืนนั้นนะเข้านอนผมบอกไงผมก็ไม่มาคืนนั้นเข้านอนผมนอนเต็นท์มันจะเป็นเต็นท์ลักษณะที่แบบไม่ได้ทึบหมดมันเหมือนมีไอ้ตรงที่โปร่งๆอยู่ตรงตรงข้างๆเพื่อให้ลมโกรกได้อะคือเต็นท์แกเอามาให้ฮะผมนอนอยู่
อืม
สักประมาณ ผมไม่แน่ใจอาจจะใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ย มันมีเสียงเท้าเดินอยู่รอบเต็นท์ผม
อืม
เห็นแต่เท้านะและมีกระพรวนอยู่ที่ขา
ครับโอ๊ย
เวลาเดินแล้วมันกึ้งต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 ึ้งอยู่อยู่อยู่รอบผม แล้วมันก็พูดว่ามึงไปบอกมันนะกู
เออ
ไม่ให้ตัดบอกมันด้วย
เออ
อย่าตัดถ้าไม่ตัดกูเอากูยกพวกมึงทั้งทั้งคลอกนี่แหละเขา เขาพูดถึงว่ากูจะยกพวกมึงทั้งคลอกเลย รุ่งเช้าผมก็ ตื่นขึ้นมาผมบอกว่าท่านอย่าตัดเลยขอเถอะผมขอต้นนี้เถอะ บอกไม่ไม่ไม่เดี๋ยววันนี้กูจะเอาลงเอาลงให้ให้มึงดูผมบอกว่าอย่าเลยปรากฏว่าทีมลูกน้องขึ้นมาเขาท่านชี้ก่อนแล้วมึงไปเอาไอ้ต้นนั้นก่อน แกเดินไปถึงไปมองอ๋อต้นตะเคียน
โอ้โฮ แจ็กพอต
คราวนี้ผม ผมเลยคือผมตอนผมดูไม่ออกไงไม่เคยเห็นต้นตะเคียนจริงๆคุณเป้เขาบอกโอ้ยต้นตะเคียนวันนี้ยังล้มไม่ได้ต้องเดี๋ยวจะไปเอาของที่บ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาล้มให้
อืม
ผมก็บอกว่าผมจะเรียกเขานะทมนะทม คิดดีๆนะ คิดดีๆนะผมก็พูดให้ฟังกันบอกโอ้ยน้าผ่านมาเยอะแล้วสบาย เดี๋ยวทำพิธีพรุ่งนี้เอาลงได้เลย ผมก็ ตอนนั้นผมอยากบอกรองครับผมอยากกลับบ้านแล้วอะ ผมมีความรู้สึกกลับบ้านก่อนดีกว่าไหมก่อนที่จะซวยกันทั้งกลุ่ม
อืม ครับ
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นคืนนั้นมาอีกคราวนี้เสียงแบบ ไม่ได้มาแบบว่าให้เห็นแค่เท้าแต่ก้มหน้าลงมามองตรงไอ้เต็นท์ผมมึงไปบอกมันนะ เป็นผู้หญิงนะฮะ อย่าตัดของกู
อืม
ผมก็บอกว่า ไม่ผมผมก็เงียบผมก็บอกว่า ผมมันนะไม่อยากตัด ผมไม่เคยคิดจะตัด แต่ผมก็เป็นแค่ลูกจ้างเขาเขาให้ทำมาช่วยเขาทำได้เท่านั้น เขาบอกว่า มึงบอกมันนะพรุ่งนี้มันเจอดีกับกูแน่ เงียบหายไปแต่ไอ้เสียงกระพวนที่เดินไอ้เด็กสามสี่คนที่นอนอีกเต็นท์หนึ่งนะฮะ ตื่นวิ่งมาถามผมว่าได้ยินเสียงเออกระดิ่งงัวกระดิ่งควายไหมผมไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งควายได้ยินเสียงกระพวน
อืม
เด็กบอกได้ยินได้ยินเหมือนว่ามีมีมีเดินรอบอยู่ที่พวกเรานอนผมบอกว่า เฉยๆแล้วก็ไปนอนแล้วกันไม่มีหรอกไม่มีอะไรรุ่งเช้าบ่าย จนถึงบ่ายนะฮะทีมตัดมา เลื่อยยนต์ เริ่มแกทำพิธีอย่างนี้ก่อนคุณเป้ โทษนะครับพอดีแบบว่าผมยังไม่ได้เรียบเรียงเรื่องเท่าไหร่
อืม
แกไปเอาเหรียญครุฑเคยเห็นเหรียญครุฑใช่ไหมฮะ
อา
เหรียญบาทครุฑอ่ะ
ครับผม มีเยอะ
ที่เจาะรูแล้วอ่ะ
อา ครับ
เขาจะต่อเพื่อให้ยึดว่านี่คือของแผ่นดิน
ครับ
แล้วแกก็ทำพิธีผมก็บอกว่า มันทำแค่นี้เหรอปกติผมเห็นเขาทำเขาบวงสรวงกันใหญ่นะถ้าจะเอาต้นแบบนี้ลงไม่ใช่แบบว่านึกจะทำแค่จุดธูปนิดๆหน่อยๆแล้วก็แค่นี้ได้แกบอกโอ้ยทำมาเยอะแล้วผมว่าชัวร์นะทำมาเยอะแล้ว
อืม
แกเอาเหรียญแล้วทำพิธีเสร็จแล้วตอกยึดติดกับต้นไม้ เลื่อยยนต์ตั้งสตาร์ทครั้งแรกพอปืด เข้าต้นไม้มันสะบัดนะฮะตัดขาไอ้คนที่ตัดขาดเลยมันสะบัดม้วนกลับมาเหมือนกับว่าเด้งกลับมาแล้วมันยังทำงานอยู่แล้วม้วนกลับมาตัดข้อเท้าขาดเลยคุณเป้
โอ้โฮ เออ โอ้โฮ
ผมบอกพอยังผมบอกพอแล้วนะ ปรากฏแล้วต้องพาคนนั้นไปไปโรงพยาบาล แล้วไอ้ไอ้ตัวเลื่อยยนต์มันมันหยาบอะมันผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อขาได้ไหมผมเชื่อว่าไม่ได้คือคนนั้นพิการ
อื้อฮือ
แล้ว เขาพากันไปแต่ผมยังต้องอยู่ผมมันก็อยู่กับอยู่กับเด็ก จนมันค่ำจนมันมืดแล้วผมว่าหาอะไรเด็กๆมันก็ไปยิงเอ่อพวกนกพวกอะไรตามภาษาเด็กเพราะเด็กที่ไปชุดนั้นมันอายุแค่สิบสี่สิบห้าฮะ
อืม
เห็นหายไปสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงวิ่งแหกปากมาผมถามว่าเป็นอะไรมันบอกมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มาตะโกนด่ามาตะโกนด่าพวกมันบอกตะโกนด่าที่ไหนนั่งอยู่บนต้นไม้ห้อยขาเลยมึงกระโปนเลยบอกพวกมึงออกไปมึงอย่ามายุ่งกับกู
เออ ๆ
ไอเด็กพวกนั้นวิ่งเข้ามาเสร็จคืนนั้นเด็กพวกนั้นไม่นอนเต็นท์มาละมากองอยู่เต็นท์ผมแล้วไอ้เต็นท์ผมอ่ะมันนอนแทบจะคนเดียวก็จะไม่พออยู่แล้วยัดเข้าไปห้าคนนะฮะทั้งหมดอ่ะ
ครับ อุ๊ย เออ ความกลัวเออ
แล้วมันเด็กไงฮะเด็กประมาณสิบสี่ไม่เกินไม่เกินสิบสี่อ่ะสิบสามสิบสี่สิบห้าเด็กแถวแถวบ้านแกที่แกเอามาช่วยใช้เอามาเอามาทำงานด้วย เพื่อทางนู้นจะกลับมาเกือบสว่าง เขาบอกว่า ต่อไม่ได้ ขาด แต่เขาทางหมอเขาจะต่อให้ดูก่อนถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ถ้าเน่าก็คือต้องตัดถ้ามันเชื่อมไม่ได้จริงผมก็เลยบอกว่าทอม
อืม
ขนาดเลื่อยยนต์ยังเอาไม่อยู่นะคิดดีๆนะ แล้วพอดีอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันรุ่งขึ้นอ่ะมันเป็นวันสุดท้ายที่ผมต้องทำด้วยผมผมใกล้เสร็จแล้วไงผมขอกลับก่อนอยู่แล้วเพราะผมบอกผมมีงานผมมีงานดนตรีที่ที่ต้องไปเล่น ทางณทมเนี่ยไปเอาหมอทำที่ไหนไม่รู้มาแล้วก็ทำ สรุปว่าตัดได้นะคุณ คุณเต้
ครับ
ลงนะ ลง ลงเสร็จแต่ก่อนที่จะตัดเช้าผมถือจุดธูป ไปขอขมาบอกว่าผมมันไม่รู้นะเด็กๆพวกนี้ก็ไม่รู้เราเป็นแค่ลูกจ้างเราทำอะไรได้มากกว่านั้นไม่ได้ผมบอกได้แค่นี้อย่าทำอะไรเด็กอย่าทำอะไรผมใครที่ไม่เกี่ยวก็อย่าขอแค่นี้ได้ไหม
อืม
แล้วหลังจากวันที่ตัดเนี่ยพอตัดประมาณสักสามสี่วัน มันจบก็เหลือแต่ทีมที่เขาจะเข้าไปไถตอไถอะไรออกมางั้นนะฮะ หลังจากนั้นผมกลับมาได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลองเข้ามาหาผมที่บ้าน
ครับ
เฮ้ยไปเป็นเพื่อนเลยวะผมว่าไปไหนไปดูไอ้ทอมมันหน่อยผมถามทอมเป็นไร ผมว่าน้าทอมเป็นไรไปดูหน่อยดิไปไปไปเป็นเพื่อนกันหน่อยผมก็ไป ไปถึงที่บ้านน้าทอมซึ่งห่างจากหมู่บ้านผมไปประมาณสักเอ่อ สี่ห้าหมู่บ้านนะฮะ
อืม
บ้านเลยเป็นไม้สองชั้น ข้างบนเนี่ยน้าทมถูกจับล่ามโซ่ติดกับเสาไว้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นสองสามวันอยู่ดีๆแกเป็นบ้าแกบอกว่าผีหลอกแล้วก็โดดลงหน้าต่างวิ่งหายเข้าป่าไปอ่ะ
เออ ครับ
หายไปเลยอยู่ในหายไปหายไปในป่าจนเขาไปเจออีกทีตอนรุ่งเช้า แล้ววันที่ผมไปเจอคือ อยู่ในสภาพไหนฮะ เขาล่ามโซ่ติดกับ เอ่อเสากลางบ้าน แล้วแกเอาหัวโขกเสาอ่ะปึ๊ก
อืม
ปึ๊ก
โอ๊ย ครับ
ปึ๊ก จนแบบหัวจะปิอยู่แล้วใครก็ห้ามไม่ได้แกโขกแบบนั่งโขกแล้วมันไม่ร้องด้วยนะฮะโขกแบบปึ๊ก ปึ๊ก ผมมาขึ้นไปวันขึ้นไปตอนนั้นมันประมาณเกือบเกือบทุ่มแล้วที่ไปถึงอะ พอขึ้นไปปั๊บผมเดินลงมาก่อนเลยผมยืนมายืนอยู่ข้างล่าง ท่านรองเขาบอกมันกลัวเหรอ บอกไม่ได้กลัวคนโขกหัวแต่กลัวคนที่เอาหัวเขาโขกอะ
อุ๊ย หมายถึงว่า
เป็นเธอจับเอาหัวเขาโขกอะปัก
เออมีคน
ปัก ปัก
มีคน มีคนเขาจับหัวโขก
ปัก ใช่เป็นผู้หญิงที่ใส่กระพวนเนี่ย
อุ๊ยเออ
ใส่กระพวนแล้วโขกเอาหัวโขกแล้วพอผมโผล่ขึ้นไปแล้วเขาหันมากูบอกมึงเลยใช่ไหมว่าอย่าตัด
อื้อฮือ
ผมก็เงียบผมก็ลงมาก่อนเสร็จปั๊บทางทางบ้านเนี่ยเขาไปตามหมอธรรมมาวันนั้นเขาไปตามหมอธรรมมากะทำพิธีทำนู่นทำนี่ทำนั่นเขาบอกว่า สงสัยจะโดนของเล่นของป่าของอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นหมอธรรมขึ้นไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงวิ่งกลับบ้านกันหมดเลย
อืม
เขาบอกอยู่ไม่ได้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอยู่ไม่ได้เตะของเขาทิ้งหมดเลย แล้วเป็นอย่างนี้อยู่สองสามวันจนวันสุดท้ายไม่รู้ถอดโซ่ออกไปไปยังไงนะฮะ มาได้ยินข่าวคือคือตอนเช้าโดนรถชนไส้ทะลักเต็มถนนเลยอ่ะ
โอ้โฮ เฮ้ย
นี่คือคนชนเล่าให้ฟังนะว่าคือคนเห็นว่าแกเดินลากโซ่ไปไป
อืม
ไปกลับไปทางที่แบบว่าแกตัดต้นไม้ซึ่งมันห่างกว่าร้อยโลอ่ะ
น่ากลัวจังเลยอะอืม
แล้วพอลากไปผ่านไปผ่านนู้นไหนแกก็เดินลากโซ่ไปเดินลากโซ่ไปเดินลากโซ่ไปพอรถมันมีรถคันนึงวิ่งมาแกหันไปยืนหันหลังให้รถชนนะชนเข้าข้างหลังเนี่ยเขาบอกไส้แตกเต็มถนนเลยอ่ะ
อื้อฮือ
ผมท่านเนี่ยก็มาตามผมอีกบอกไปดูด้วยกันไหมผมบอกว่า ต้องไปดูอีก
อืม
ผมก็คือตอนคืนนั้นเราไปหาด้วยกันเพราะทางนู้นเขาโทรมาบอกแล้วว่าหายไปอีกแล้วเขาแกก็เลยแบบมาตามผมให้ไปด้วยเรามารู้ข่าวคือตอนเช้าตอนที่ว่าเออมีข่าวว่าหมู่บ้านนึงบอกว่ามีคนโดนรถชน ผมไปดูสภาพที่ถนน มันยิ่งกว่าเลือดที่แบบ
อื้อฮือ
นองเต็มถนนนะเศษเนื้อเศษอะไรเต็ม้ไปหมดเลย
ถ้า โอ
คือรถวิ่งกลางคืนนะครับแล้วมันวิ่งมาเป็นร้อยกว่าแล้วแกเขาบอกว่าแกถือโซ่อยู่แล้วแกก็ไปยืนหันหลังขวางรถแล้วก็กอดอกอ่ะแล้วรถก็ชนเข้าไปเลยอ่ะ หลังจากนั้นพอหมดเสร็จเรื่องของนทมหลังจากนั้นอีกประมาณสักครึ่งปีรองก็เสีย
อื้อฮือ
และไม่ใช่เสียแค่นี้นะเกือบหมดที่เข้าไปตัด ที่เข้าไปหำหามใส่ ไม่โดนไม่ลดคว่ำ ก็ ไปมีเรื่องถูกยิงตายประมาณสี่คนที่โดนโดนกันหมดนั่น แต่ผมไม่ไม่ไม่ยืนยันว่านั่นคือนางตะเคียนนะเพราะสิ่งที่ผมเห็นมันไม่เหมือนนางตะเคียนมันเป็นแค่เหมือนคนใส่ ผ้าถุงธรรมดาแต่ที่เท้าเนี่ยที่ผมจำได้คือเขามีกระพวนอยู่ที่เท้า
โอ้โฮ
ซึ่งคนคนสมัยก่อนเนี่ยคนยุคก่อนๆเนี่ย เอ่อถ้าพูดถึงว่ามันจะมีการอพยพของการถิ่นฐานซึ่งมีคนฝันเห็นคนพวกนี้บ่อยมากเขาจะเป็นพวกแบบว่าที่มีกระพวนมีสร้อยมีอะไรติดตัวมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ทุกๆที่อ่ะคุณเป้ คุณเป้ลองมองลงไปที่เท้าตัวเองก็ได้ว่าเราจะมีศพอยู่ข้างล่างอีกเท่าไหร่
ครับ อืมใช่
มันกี่ยุคกี่สมัยมาแล้วมันไม่ได้มีแค่ยุคเรามันผ่านผ่านนู่นผ่านนี่มาแล้วเป็นยุคๆอ่ะ
อืม
ผมยังคิดเลยนะว่าวันนั้นน่ะถ้าผมแบบแรงกว่านั้นยอมหักไม่ยอมงอคือแบบว่าเอาถ้าไม่ถ้าตัดก็มีเรื่องกับผมดูซิว่าแกจะแกจะหยุดไหมอาจจะอาจจะจบเรื่องก็ได้แต่ ก็ไม่แน่นะผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
อืม ใช่ครับ
ผมอาจจะเป็นหนึ่งและเด็กสี่คนนั้นอีกอะเด็กตัวเล็กๆอีกสี่คนนั้นน่ะที่ที่ผมไปจุดธูปขอไปว่าเด็กไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะอย่านะ แล้ววันที่แกขู่โดนขู่หัวแล้วหันมา ตาแดงก่ำหน้าแดงก่ำแล้วบอกว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าตัด
อื้อฮือ
เสียงก้องอยู่ในหูแต่ที่ผมตกใจที่สุดคือเสียงที่ก้องอยู่ในอกมันไม่ก้องในหูอย่ายุ่งกับกูนั่นนะที่ผมตกใจที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยเจอมาตัวเนี้ย งานเนี้ยผมถือว่าหนักที่สุดที่ว่าคนตายเยอะมากที่สุดที่ที่ตัวเองพบมา
อืม
เรื่องมันประมาณนี้นะคุณเต้
โอ้ย อื้อฮือ
เพราะว่ากวาดหมดทุกคนเหลือไม่กี่คนหรอกที่รอดออกมา
น่ากลัวจังเลยอะ คือไม้ตะเคียนอะเนาะ
ครับ คือผมไม่อยากจะบอกว่านี่คือนางตะเคียนแต่ผมเชื่อว่าทุกๆที่ที่เราเดินมันมีศพอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะอยู่แบบไหนอยู่แบบไม่ไปไหนอยู่แบบหวงถิ่นอยู่แบบหวงที่เขาอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม โอ้โฮ คือมันน่าจะหยุดได้ตั้งแต่ตอนที่สตาร์ต สตาร์ต สตาร์ตเลื่อยแล้วไปตัดขาคนแรกขาดแล้วอะ
ใช่ฮะ
น่าตั้งแต่ น่าจะหยุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
ครับ คือตรงนั้นควรจะหยุดแล้วผมบอกพอแล้วนะขนาดนี้ยังเอายัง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 เพราะคนที่ตัดไม้เขาตัดไม้เป็นอาชีพแบบคุณเป้มันไม่พลาดขนาดนั้นหรอกมันเห็นเลยว่าพอพอลงไอ้ตัวเลื่อยเนี่ยกำลังเข้าไม้มันสะบัดม้วนกลับแล้วก็หลุดแล้วก็หมุนนะหมุนแล้วก็
อืม อืม
ตัดขาเขาเลย
โอ้โฮ เฮ้ย แล้วแต่ละเรื่องที่ ที่เสียชีวิตอะ สยดสยองทั้งนั้นเลยพี่แพท
ครับ ใช่หมดหมดหมดครับยกเว้นยกเว้นเอ่อรองที่ว่าเป็นโรคประจำตัวแล้วเป็นเป็นที่ปกติโรคพวกนี้มันเป็นประมาณเป็นปีก็อยู่ได้แต่ประมาณแค่สองอาทิตย์เองเนี่ยก็ไปเลยแล้วก็เพ้อทั้งคืนเห็นเขาว่าเพ้อกันทั้งคืนนะแต่ผมไม่รู้ว่าเพ้ออะไรมีแต่คนว่าเพ้อว่าอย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 ่าเอากูไปอย่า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 เอากูไป
อืม อื้อฮือ ครับ
ได้ยินแค่นี้เองนะครับ
โอ้ย ก็
นอกนอกจากนั้นอุบัติเหตุไส้ทะลักมั่งแบบเละมั่งถูกยิงหัวมั่งอย่างเงี้ยที่โดนไปนะฮะ
อื้อฮือ
เรื่องประมาณนี้ครับคุณเป้
โอ้ย เรื่องนี้ต้องฟังเอาไว้ แต่ยุคนี้สมัยนี้ผมว่าการตัดไม้แบบเนี้ยมัน มัน มัน มันแทบจะไม่มีแล้ว หรือ
ใช่ครับ
ถ้ามีก็อาจจะเป็นลักลอบอะนะ อันนั้นก็ไม่ เราก็ไม่รู้อะนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการอนุรักษ์ แล้วก็การจะตัดไม้ จะตัดอะไรเงี้ย มันก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ใบอนุญาตหรือเปล่า
มันต้องใบอนุญาตใบอนุญาตนะ
อาใช่ครับ
ใบอนุญาตใบอนุญาตในการตัด
เออเข้มงวดมากนะ แล้วก็โทษแรงมากนะครับ ในการตัดไม้อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ครับ อืม
เออ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนยุคก่อนน่ะ โอ้โฮ ผมฟังมาเหมือนกันพี่แพท เหมือนกันเลย
ครับ
หรือบางที่ไม่ใช่เป็นต้นไม้แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นสถานที่เจอศาลเก่า หรืออะไรแบบเนี้ย เขาจะมีเรื่องเล่าเรื่องราวแบบเนี้ยเกิดขึ้นเยอะแยะ แล้วก็ตรงแถวบ้านผมมีต้นโพธิ์อยู่ต้นหนึ่ง เขาเรียกกันว่าต้น แถวนี้เขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ
อือฮึ
อย่างเงี้ย แล้วคนที่จะตัดได้จะเป็นทหารนะครับ ทหารก็จะมีตราครุฑแบบเนี้ยมา มาปั๊ม มาทำตำหนิที่ต้นไม้ต้นเนี้ยถึงตัดได้ อืม เพื่อที่จะขอทำทางขยายทางอะไรแบบเนี้ย เหมือนกัน
คือใช่ฮะมันมันต้องมีอ่ะมันมันต้องมีเอ่อพูดง่ายๆมันของพวกนี้มันต้องมีตาแผ่นดินลงไปมันถ้าเราจะพูดย้อนกลับไปตอนสมัยที่แบบยังยังเราเคยได้ยินคำว่าเสาให้ใช่ไหมฮะ
อืม
คุณเป้เคยได้ยินใช่ไหมที่ว่าตัดไม้ลงมาเพื่อจะมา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 สร้างเมืองอ่ะ อย่างนั้นนะฮะ
อืม
คือเสาต้นไหนที่ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็เหมือนเขาถีบออกถีบออกเขาบอกถึงก็มีเสียงร้องไห้อะ
เออเออ
ได้ยินกันทั้งคืนว่าร้องไห้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปถึงทางเพราะว่าตอนตอนจะมาเนี่ยเขาทำพิธีบวงสรวงใหญ่อัญเชิญมาเหมือนกับว่า สมมติผมเป็นเป็นหนึ่งในต้นไม้โอ้ยเราก็อยากมาเราก็อยากมา มาเป็นแบบหลักบ้านหลักเมืองเพราะปกติเวลาล้มไม้พวกเนี้ยถ้าล้มเอาไปทำเรือเขาก็จะเปลี่ยนจาก
อืม
นางตะเคียนไปเป็นแม่ยานางเรือ
ถูก อืมใช่ครับ
ถ้าล้มเอาไปทำบ้านเขาก็เปลี่ยนจาก นางตะเคียนก็เป็นผีบ้านผีเรือน
ปีบ้านปีเรือนอืม
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไม่เอาเขาไปใช้เลยเขาถูกถีบทิ้งเนี่ยเขาคงเสียใจพอพอพอควรแหละผมว่า
อืม ครับ เยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตำนานไม้
ใช่ครับ
อะไรแบบเนี้ย ผมก็เรียบเรียง ไม่เยอะ ไม่ถูกอะ มันมีเยอะแยะมากมาย
โอ้เยอะมากครับ
เยอะ ๆ ๆ เดี๋ยว เรื่องนี้ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องปรึกษาพี่ศักดิ์เหมือนกัน พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ของเรา
อืม
เออ น่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องไม้เยอะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแกทำตรงนี้มาหลายปี โอ้โฮแล้วก็เรื่องนี้ขอบคุณมากพี่แพท
ใช่ครับ
เป็นเรื่องที่
ครับผม
เฮ้ย ตอนแรกอะผมคิดว่าพี่แพทอะแถมให้เป็นเรื่องที่แปดจะจบแล้วนะ เดี๋ยวมีต่ออีก
ครับ โอ้ใครล่ะครับ
ก็คนในแชทแบบเนี้ยนะ พี่แพพี่แพทอย่างที่ผมบอกอะเวลาเราฟังคนอื่นเขาเล่าอะ
มา มาเลย
มันรู้สึกคันปากอยากเล่า
อืม
แล้ววันนี้ผมก็ อ่ะ วันหนึ่ง วันหนึ่งเอาให้เต็มที่เลย เพราะว่าฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีเพื่อนๆอยู่ โอ้ย เกือบแปดร้อยคนตอนนี้ฟังอยู่
ครับผมครับ
อืม โอเคครับพี่แพท เดี๋ยวยังไงก็ ถ้าไม่ไปไหนก็ฟังต่อนะพี่นะ
ครับผมฟังครับ
เข้าไปคุยในแชท แล้วก็
ครับผม
ขอบคุณพี่แพทมาก ที่อยู่กับผมมา
ครับ
โอ้ย อยู่กับ ผมมา มาเล่าเรื่องกับผมนี่อยู่บ่อยๆเลยพี่แพท จนกลายเป็นขาประจำแล้ว ขอบคุณมาก แล้วก็
ครับผมเช่นกันครับ
ปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ขอให้พี่แพทสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะ แล้วก็รวยๆรวยๆนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับคุณเป้
ครับ สวัสดีครับพี่แพท
ครับสวัสดีครับ
ครับ